อ่ะโอเคเด็กๆวันนี้เนาะเรื่องที่เราจะมาเรียนนะคะก็คือเรื่องการบวกและการลบเศษส่วนเพราะฉะนั้นตอนนี้ในมือหนูเปิดแบบฝึกหน้า16รอไว้เลยเปิดแบบฝึกหน้า16รอไว้เลยนะคะ อ่ะการบวกและการลบเศษส่วนเป็นไงเอาแค่เศษส่วนแท้กับเศษส่วนเกินก่อนนะจะไม่เอาจำนวนคละนะเอาแค่เศษส่วนแท้กับเศษเกินก่อนนะ อ่ะดู มันจะมีอยู่3แบบด้วยกัน เวลาเจอเรื่องบวกลบนะแบบแรกเนี่ยจะง่ายก็คือการบวกและการลบเศษส่วนที่ตัวส่วนมีค่าเท่า กัน อย่างเช่น เศษ4ส่วน10บวกเศษ3ส่วน10ตัวส่วนเท่ากันไหมลูก
เท่ากันค่ะ
เท่ากัน ถ้าแบบนี้หนูจำไว้นะ ถ้าเจอโจทย์แบบนี้เวลาเราทำเวลาบวกลบเศษส่วน เราจะไม่บวกตัวส่วนนะ ตัวส่วนเป็นส่วน10ก็คงไว้ที่ส่วน10เหมือนเดิม ให้หนู เอาแค่ตัวเศษข้างบนมาบวกกัน ก็คือเศษ4มาบวกกับเศษ3อ่ะ4บวก3ได้เท่าไหร่ลูก
7 ค่ะ
7 ค่ะ
7
7ค่ะ
คำตอบก็คือเศษ7ส่วน10จำไว้นะคะ เวลาบวกลบเศษส่วนเราบวกลบเฉพาะตัวเศษเท่านั้น อ่ะต่อนะ เศษ4ส่วน5ลบเศษ2ส่วน5ตัวส่วนเหมือนกันหรือยัง
เหมือนค่ะ
เหมือนแล้วค่ะ
เหมือนแล้ว ถ้าแบบเนี้ย เราจับใส่ส่วน5เลย แล้วเอาเศษข้างบนคือเศษ4มาลบกับเศษ2 4ลบ2เหลือ
2 ค่ะ
6
สองค่ะ
2 เศษ2ส่วน5นี่คือคำตอบ เพราะฉะนั้น หนูจำไว้เลย
ครูครับ
หลักการของการบวกลบเศษส่วน
เมืองหมูครับ
สิ่งที่ ต้องจำเป็นต้องมีก่อนที่จะทำการบวกลบได้ก็คือตัวส่วนต้องเท่า กัน วลินทร์ว่าไงลูก
ผมขอออกแป๊บนึงได้ก่อนครับครู
ได้ครับได้ครับ
เพราะว่ามีคนโทรมาครับ
และ จ้าโอเคครับแล้วเดี๋ยวเข้ามาเด้อ
ครับ
ครับ อ่ะดูนะคะเพราะฉะนั้นหลักการสำคัญที่เป็นใจความสำคัญของการบวกลบเศษส่วนก็คือตัวส่วนต้องเท่ากัน ถ้าเท่าเอ้ยเอาขอโทษลูกถ้าไม่เท่ากันจะไม่สามารถบวกลบได้ ย้ำเลยนะ ถ้าเป็นบวกลบเศษส่วนตัวส่วนต้องเท่ากันก่อน ถึงจะเอาตัวเศษมาบวกหรือลบกันได้ ถ้าตัวส่วนไม่เท่าต้องทำให้ตัวส่วนนั้นเท่ากันก่อน อ่ะ ลองมาดู แบบแรกเนี่ยมันง่ายอยู่ละ เพราะว่าตัวส่วนมันเท่ากันมาให้อยู่ละ แต่ถ้าเป็นแบบที่สอง ตัวส่วนมีค่าไม่เท่ากัน หนูก็ต้องใช้ความรู้เดิม ความรู้เดิม อ่ะ มา ข้อแรกมาลองก่อนเลย เศษ6ส่วน9บวกเศษ1ส่วน3ตัวส่วนเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนกัน
ไม่
ไม่ค่
ค่ะ
เหมือนอ่ะ
ะ
คิดว่าจะเปลี่ยนตัวไหนส่วน9หรือส่วน3
ส่วนสาม
ส่วนสามค่ะ
ส่วนสามค่ะ
ส่วน 3เปลี่ยนให้เป็นส่วนอะไร
เก้าค่ะ
ส่วน 9อ่ะ
ส่วนเก้าค่ะ
หนูก็คงตัวหน้าไว้ก่อน เพราะเราบอกแล้วว่าเราเปลี่ยนข้างหลัง เวลาเปลี่ยน หนูจะเปลี่ยนเป็นไงลูก เศษ1ส่วน3คูณอะไรเพิ่มเข้าไป
คูณสาม
คูณสามค่ะ
สามค่ะ
คูณ 3คูณแค่ส่วนไม่ได้ต้องคูณเศษด้วย มา เศษ6ส่วน9ยังอยู่ที่เดิม คูณกันให้เสร็จค่ะ 3 1
สาม
สามค่ะ
สามค่ะ
3 3 3
เก้าค่ะ
เก้าค่ะ
9บวกกันสิ บวก หนูเขียนนี้ก่อน เอาตัวส่วนมาก่อน เอาเศษ6มาบวกกับเศษ3 6บวก3ได้
เก้าค่ะ
เก้าค่ะ
9 ตอบเศษ9ส่วน9หรือใครบอกได้บ้าง
หนึ่งค่ะ
หรือ1ทำไมถึงตอบ1เพราะว่าตัวเศษเท่ากับตัวส่วนสามารถเขียนแทนได้ด้วยเลข1
หนึ่ง
เวลาตอบก็ตอบได้2อย่าง เศษ9ส่วน9หรือ1หรือ1ครูเฉลยไปแล้ว1ข้อนะคะ หาเจอหรือยังอันนี้หน้าอย่างหน้า16นี่เนาะมันจะหน้า15หน้า16เจอยัง ด้านบนข้ออะไรลูก
ข้อหนึ่งค่ะ
ข้อ 1ครูเฉลยแล้วนะเขียนตามเลยค่ะ บางคนอาจจะทำแล้วก็ถือว่าตรวจสอบคำตอบ แต่ถ้าเธอทำไปก่อนหน้าแล้ว แล้วเอ๊ะครูขามันไม่ มันพีชอ่ะ มันมาเหมือนกัน อาจจะลบแล้วลอกของครูก็ได้ ครูให้เวลาอยู่แล้ว เอานี้ให้เสร็จ ใครยังไม่เสร็จกดปุ่มยกมือค้างไว้ลูกครูจะได้รู้
ครูครับ
ว่าไงครับ ไข่ห้องตะกี้ครับ เอ่ยชื่อแต่ครับ
ทำไมของผมมันเป็นแบบนี้อะครับ
เป็นจะได้ครับ เปิดกล้องครับ
มันเรียงแบบยาวๆอะครับ
ครูคะ ทำไมของหนูไม่มีตอบเหรอคะ
ไม่มีตอบก็ไม่ต้องเขียนตอบลูก ทำแค่วิธีทำค่ะ ของหนูไม่มีตอบเหรอ ไม่มีตอบก็ไม่ต้องตอบค่ะ
ใช่ครับ
ก็ตึกแค่ข้างล่างเนี่ยค่ะ
ไม่มีค่ะ
ถ้าไม่มีตอบก็ไม่ต้องตอบค่ะ ก็ตึกแค่ข้างล่างนี้ก็ไม่ต้องตอบตอบค่ะ ศตวรรษ สรุปปัญหาของเธอคืออะไร
มันมีคำตอบครับ
มันมีคำตอบกับมันต้องเขียนไงลูก
มัน
อันนี้ครูทำเพื่อดูเผื่อมีไงลูก ใครยังไม่เสร็จกดปุ่มยกมือค้างไว้นะคะ แต่ถ้าเสร็จแล้วทำเสร็จก็เอากดปุ่มกดอีกรอบไม่ได้ลงนะคะ มือ พยายามใช้ไม้บรรทัดช่วยนะ เวลาเป็นตัวส่วนอะ เผื่อหนูลากเส้นเบ้วนะลูก เวลาเขียนมันก็จะเล็กลงเล็กลง อังคีนีรัตน์เสร็จยังลูก
ยังค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บนะ แป๊บเดียว นี้ข้อหนึ่งด้านบนเนาะ นี่ข้อหนึ่งด้านบน
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคค่ะ มาต่อมาโจทย์ข้อนี้อยู่ข้อหนึ่งด้านไหนบนหรือล่าง
ล่างค่ะ
มีด้านล่าง
ล่างค่ะ
เหมือนกัน ตัวส่วน เหมือนกันไหมน่ะ
ไม่เหมือนกันค่ะ
ไม่เหมือนไม่เท่ากันเลย เปลี่ยนตัวไหนส่วน3หรือส่วน12
ส่วนสามค่ะ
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 เพราะฉะนั้นข้างหลังเนี่ย เศษ8ส่วน12เอาไว้ที่เดิมก่อน ข้างหน้า คูณอะไรเพิ่มเข้าไปคะ เพื่อเปลี่ยนส่วน3เป็นส่วน12
สี่ค่ะ
คูณ4เพราะ4 3 12เวลาคูณก็คูณทั้งเศษและส่วนนะ ต่อ7 4
28ค่ะ
28 3 4
12ค่ะ
12ลบกัน เขียนส่วน12ไว้รอ28ลบ8เหลือ
20ค่ะ
20ตอบเศษ20ส่วน12หรือ ส่วนใหญ่นะคะอ่ะเดี๋ยวตรงนี้ครูดำไปก่อนเนาะ เด็ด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  อ่ะหรือส่วนใหญ่นะเขาจะไม่ตอบเป็นเศษเกินเพราะตรงเนี้ยมันจะเป็นเศษเกิน ถ้าเกิดเจอแบบเนี้ยส่วนใหญ่เขาจะให้เราตอบเป็นจำนวน คละ เวลาทำจำนวนคละ ถ้าเปลี่ยนจากเศษเกินเป็นจำนวนคละให้ใช้การหารสั้น เอาตัวเศษไว้ข้างในตัวส่วนไว้ข้างนอก12คูณอะไรใกล้เคียง20คะ
12 1 12 ค่ะ
12 1 12 เหลือเศษ
สองหนึ่งสอง
8 ค่ะ
12 1 เหลือเศษ8เวลาตอบถ้าตอบเป็นจำนวนคละก็ตอบ1เศษ8ส่วน12แต่จริงๆเขาให้ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำด้วยนะอะแต่เอาเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเมาหัว อ่ะใครยังจดไม่เสร็จกดปุ่มยกมือค้างไว้ค่ะ จะได้รู้ค่ะถ้าหนูเสร็จหนูก็เอาลงแค่นั้นแหละค่ะครูจะได้รู้ เรื่องนี้ไม่ยากแค่หนูต้องจำหลักมันให้ได้ว่าบวกลบเศษส่วนตัวส่วนต้องเท่ากันก่อนถึงจะ บวกลบตัวเศษได้ นะเจ๊ เดี๋ยวนะนายนันทพัฒน์มาแล้วเนาะ
มาตั้งนานแล้วครับครู
เอก็ไม่เห็นเธอรายงานตัวอ๋อรายงานแล้วเหรอยังแน่ ใครมาเพิ่มอีกอะ มีนันทพัฒน์เนาะที่ครูเช็คเพิ่มอ๋อนี่ไงชนิพร ชนิพร ชนิพรมาค่ะ ที่เหลือเช็คแล้ว โอเคที่เหลือครูเช็คหมดละ อ๋อเหลือ2คนใช่ไหมลูก จิรามณีกับนันพัฒน์ พ่อยกมืออยู่ รอเพื่อนแป๊บนะคะ อันนี้คือแบบที่2นะถ้าตัวส่วนไม่เท่ากันง่ายๆเลยหนูดูตัวส่วนที่มากเป็นหลักแล้วเปลี่ยนในตัวส่วนที่น้อยอ่ะให้เหมือนตัวส่วนที่มาก อย่างข้อนี้ที่ดูบนจอเนี่ย3กับ12เลข12มากกว่าเอาไว้ที่เดิมไม่ต้องไปยุ่ง ไปยุ่งกับเลข3เนี่ยทำยังไงให้เปลี่ยนเป็น12ก็คูณ4แต่เวลาคูณต้องคูณทั้งเศษและส่วน2คนเสร็จหรือยังลูก จิรามณีเสร็จยังคะเอาเสร็จแล้ว นันทพัฒน์เสร็จยัง หรือลืมมาลง นันทพัฒน์ โอ้เธอหายไป นันทพัฒน์อ๋อเสร็จแล้ว โอเคมาต่อนะคะต่อไปโอ้เดี๋ยวเลยลั่นเป็นหลายแผ่น ต่อไปแบบที่3แบบที่3ก็คือในกรณีที่เธอไปเจอเศษส่วนมาบวกมาลบกับจำนวนนับ อย่างโจทย์โจทย์อันนี้อยู่ข้ออะไรคะ หาเจอยัง
ข้อสี่ด้านบนค่ะ
ข้อ4ด้านบน มาเวลาทำ นะคะเธอต้องเข้าใจก่อนว่า เลข5เฉยๆมันคือ5ส่วนด้วยอะไรคะ
หนึ่งค่ะ
เคยบอกหลายรอบแล้วนะถ้าเกิดเป็นเลข5เฉยๆที่เป็นจำนวนนับเนี่ยแล้วเวลามาทำการบวกกันลบหรือเวลาเธอ ไม่ได้เขียนในรูปแบบทางการมันก็คือส่วนหนึ่ง ซึ่งส่วนใหญ่อะส่วนหนึ่งเขาจะไม่เขียนเขาจะเขียนเลขตัวเศษเฉยๆไปเลยนะคะแต่อันเนี้ยเวลาเราทำการบวกกันลบเราต้องเอาส่วนหนึ่งมาช่วย เหมือนเดิมพอใส่ส่วนไปปุ๊บ ส่วนมันเท่ากันไหม
ไม่เท่ากันค่ะ
ไม่เท่า
ไม่เท่าเปลี่ยนตรงไหนลูกส่วน9หรือส่วน1
ส่วนหนึ่งค่ะ
คูณหนึ่งค่ะ
ส่วน1เพราะฉะนั้นเศษ4ส่วน9คงที่ เศษ5ส่วน1ต้องคูณอะไรเข้าไปเพิ่มคะ ให้กลายเป็นส่วน9
คูณเก้าค่ะ
คูณ 9
เก้าค่ะ
คูณเก้าค่ะ
เศษ4ส่วน9ยังอยู่ที่เดิมมาคูณข้างหลังให้เศษ5 9
45ค่ะ
4 5 9 1
เก้า
เก้าค่ะ
ค่ะ บวกกันได้ละส่วน9คลุมทั้ง2อันเศษ4บวกเศษ45มา ส่วน9 4บวก45ได้
49ค่ะ
49ค่ะ
49 แต่เมื่อกี้ครูเพิ่งบอกไป ตรงนี้มันอยู่ในรูปของเศษ เกิน ปกติเขาให้ตอบเป็นจำนวน คละ เหมือนเดิมหนูก็ต้องตั้งหาร สั้น เอาตัวเศษอยู่ในเครื่องหมาย ตัวส่วนอยู่นอกเครื่องหมาย 9 คูณอะไรใกล้เคียง 49 คะ
95ค่ะ
9 5
9 5 45 ค่ะ
5 เหลือเศษเท่าไหร่คะ
เศษสี่ค่ะ
4 ค่ะ
เศษ ก็จะได้ 5 เศษ 4 ส่วน 9 แต่ข้อนี้จริงๆหนูไม่ต้องทำเยอะก็ได้ ใครบอกได้บ้างข้อนี้จริงๆเราต้องทำเยอะแบบนี้ไหม แต่อันนี้ให้โจทย์ไปก่อนนะ เผื่อจะได้รู้ขั้นตอนนะ จริงๆข้อนี้หนูดูนะ ถ้าการบวกอะแบบเนี้ย หนูสังเกตนะ ถ้าครูเขียนแบบนี้ ครูเอาจำนวนนับเลข5ไว้ข้างหน้า คำตอบเหมือนกันไหม
เหมือนกันค่ะ
เหมือนกัน เพราะฉะนั้นการบวกจำนวนนับกับเศษส่วนมันมีข้อยกเว้น หนูเอาเลขมันมาต่อกันเลย แค่เอาจำนวนนับไว้ข้างหน้า เศษส่วนต่อหลัง จบ แต่มันจะใช้ในกรณีไหน ในกรณีที่ เศษส่วนข้างหน้าเนี้ยมันเป็นเศษส่วน แท้ เท่านั้น เศษส่วนแท้เท่านั้นนะ มันถึงจะใช้กรณีตัวสีแดงที่ครูทำอยู่เนี่ยได้ แต่ถ้าเกิดข้างหน้ามันเป็นเศษเกินปุ๊บ เธอจะใช้วิธีนี้ไม่ได้นะ ย้ำนะวิธีนี้ใช้ได้เฉพาะ มาบวกกับเศษส่วนแท้เท่านั้น ถ้าเป็นเศษเกินต้องใช้วิธีสีน้ำเงิน โอเคนะ ทันไหม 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 เพราะฉะนั้นเวลาทำ ข้อที่เหลือ แนะนำให้ทำวิธีสีน้ำเงิน สีน้ำเงินนะ เพราะว่าบางทีสีแดงอ่ะ เธอต้องมานั่งคิดอีกทีว่ามันเป็นเศษส่วนแท้ หรือเศษเกินที่มาบวกกับจำนวนนับ เพราะฉะนั้นในแบบฝึกขอทำแบบสีน้ำเงินก่อนนะ สีแดงยังไม่ต้องนะ อันนั้นเป็นวิธีลัด แต่เธอก็ต้องดูเศษส่วนเป็น ถึงจะทำวิธีสีแดงได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ในแบบฝึกขอทำเป็นแบบสีน้ำเงินนะคะ แบบเต็มไปก่อนนะ โอเค ใครยังไม่เสร็จกดปุ่มยกมือค้างไว้ค่ะลูก หนูจะจดทั้งสองวิธีครูก็ไม่ว่านะคะ แต่อย่าลืมว่าวิธีลัดก็คือมันต้องเป็นเศษส่วนแท้มาบวกกับจำนวนนับเท่านั้น หนูถึงสามารถมาต่อกันได้เลย ถ้าเป็นเศษเกินกรุณาทำแบบเต็มสีน้ำเงินนะคะ อ่ะ จดเลย เสร็จแล้วเอามือลงด้วยนะคะครูจะได้รู้ มาเดี๋ยวรอชนิพรแป๊บหนึ่ง ชนิพรเสร็จแล้วยังลูก อ๋อเสร็จแล้ว อ่ะโอเคต่อมาข้อนี้ค่ะอ่ะข้อนี้อยู่ตรงไหนคะของหน้า16
ข้อสามด้านล่างค่ะ
ข้อ3ด้านล่างนะ อันนี้ข้อ3ด้านล่างนะ มา อันนี้จะใช้วิธีรัดอะไรไม่ได้ต้องทำวิธีเต็มเท่านั้นต้องทำวิธีเต็มเท่านั้นนะอ่ะเหมือนเดิม5เป็นจำนวนนับอยู่เฉยๆเวลามาทำบวกลบต้องกลายเป็นเศษ5ส่วนอะไร
หนึ่งค่ะ
ข้างหลังเหมือนเดิมเศษ1ส่วน4เหมือนเดิม ตัวส่วนเท่ากันไหม
ไม่เท่าค่ะ
ไม่เท่าทำยังไงคะเปลี่ยนส่วน1หรือส่วน4
ส่วนหนึ่ง
คูณสี่ค่ะ
ส่วน1ด้วยการคูณ4มาริสา รีบรัดให้เราละ ที่เหลือเศษ1ส่วน4เหมือนเดิมคูณให้เรียบร้อยค่ะ5 4
20 ค่ะ
20
20 ค่ะ1คูณ4ได้
ค่ะ สี่ค่ะ
สี่ค่ะ
4 ลบกับเศษ1ส่วน4มาตัวส่วนเหมือนกันละเอามารวบเลย เศษ20ลบ1เหลือ
19ค่ะ
19 ส่วน 4 เหมือนเดิม คุณมาในรูปของเศษเกิน คุณต้องตอบอีกแบบหนึ่งให้เป็นจำนวนคละ อ่ะ เหมือนเดิมค่ะ หารสั้นมาอีกแล้ว ตัวเศษใส่ข้างใน ตัวส่วนใส่ข้างนอก 4 คูณอะไรใกล้เคียง 19 คะ
4 4 16 ค่ะ
4 4 16 ค่ะ
4 4 16 เหลือเศษเท่าไหร่คะ
15ค่ะ
ฮะ 16
3ค่ะ
เหลือเศษ3ลูก เอา 19 ตั้งลบ 16 นะลูก อ่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ 4 เศษ 3 ส่วน 4 ตัวส่วนนี้เหมือนเดิมตามโจทย์เลยนะ นั่นแหละค่ะ พอได้ไหม อ๋อ ให้โจทย์ให้เสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยถามกัน <laughs> ใครยังโจทย์ไม่เสร็จ กดปุ่มยกมือค้างไว้เลยนะ ครูจะได้รู้ลูก ครูจะได้ไม่ต้องรีบไปไกล จะได้ค่อยๆไป ตอนนี้ถ้าเธอดูในหน้านั้นครูเฉลยไปให้4ข้อละ เหลืออีก4ข้อเธอต้องทำเองโอเค จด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 ค่ะ เช็คก่อน อ้าว เหมือนมีคนหายไปคนนึง ใครหายไปนะ ใครหายไปนะ ดูไม่ออกอะ ใครหายไปอะ มีคนหายไป โอเค เหลือ3คน เหลือ2คน เหลือหนึ่งคน ยังนับถอยหลังระเบิดนี่เหลือหนึ่งคนนภัสเสร็จยังลูก
เสร็จแล้ว
เอาเสร็จแล้วนี่ อ่ะ โอเค โอ้ น่าจะไหนสรุปเสร็จหรือยัง ไอหลั่นกะลูก ยังมาแล้วกะ กะลูก เฮ้อ อ๋อก็ไอ้ยกไล่เอาลงอ่ะสรุปไอ้เสร็จ
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ
อ๋อโอเคสะดุ้ง อ่ะ โอเคนะคะ มาสรุปนะคะสรุปเนาะการบวกลบแค่เศษส่วนนะเศษส่วนแท้เศษส่วนเกินจำนวนนับเนี่ยมาบวกกันตัวเนี้ยถ้าเกิด แบบแรกก็คือตัวส่วนมีค่าเท่ากัน ก็ให้หนูทำการเอาตัวเศษมาบวกลบกันบวกหรือลบกันได้เลย แบบที่สอง ถ้าเกิดเป็นการบวกลบเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เท่ากัน ก็ให้หนูทำส่วนให้เท่ากันก่อน แล้วค่อยเอาตัวเศษมาบวกหรือลบกัน แบบที่สามถ้าเกิดเศษส่วนมาบวกกับจำนวนนับ มันก็จะมีสองอันในกรณีการบวก ก็เธอก็จับใส่ส่วนหนึ่งการลบก็เหมือนกันจับใส่ส่วนหนึ่งตรงในส่วนของจำนวนนับ แล้ว หลังจากนั้นเธอก็ทำการวิธีการเหมือนปกติของการบวกลบเศษส่วนแต่มันจะมีทริคเล็กๆก็คือเคล็ดลับเล็กๆถ้าเกิดเป็นการบวกเฉพาะการบวกเท่านั้นนะการบวกเศษส่วนแท้กับจำนวนนับเธอสามารถเอาเลขมาต่อกันได้เลย ย้ำนะว่าต้องเป็นเศษส่วนแท้ก็คือตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนมารวมกับจำนวนนับแบบเนี้ยถึงจะเขียนต่อกันได้เลย ในรูปแบบของจำนวนคละไปเลย อันนี้เป็นวิธีลัดนะ ดังนั้นถ้าสรุปง่ายๆ concept ง่ายๆของการบวกลบเศษส่วนคือเธอต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน ถึงจะทำการบวกหรือการลบตัวเศษ แต่ถ้าในกรณีเป็นจำนวนนับเธอต้องใส่ส่วน1เพิ่มเข้าไป เพราะมันยังไม่ได้อยู่ในรูปของเศษส่วน โอเคไหม อ่ะใครมีอะไรจะถาม ติ๊กตอกติ๊กตอก อ่ะใครโอเคแล้วพิมพ์คำว่าโอเคมาในช่องแชท ใครโอเคแล้วได้ละ เกสมิดาละพิมพ์คำว่าโอเคมาในช่องแชท อังคีนีรัตมาริสามนาแชร์โอเคละในนั้นนภัสมาไหลเลี่ยเลี่ยอ่านชื่อบัตตาละโอเค ในนั้นนภัสได้ละ นายโอ้นายวะ <laughs> คุณธันวรัตน์ได้แล้วนาดนายได้แล้ว ปลายนี่ไผ่ก็ จำไปไปได้ มินนาได้แล้วชนิพรได้แล้ว อันนี้ลำพึงได้ละ พิชาพรได้แล้ววลินทร์ได้แล้ว โอเค โอเค ได้แล้ว อ่ะ เพราะฉะนั้นการบ้านวันนี้ today your homework yes
เสร็จหมดแล้วครับ
ก็ใครเสร็จหมดแล้วก็เลิศสแมนแตรนเลยนะคะ อ่ะ ก็คือส่วนด้านบนเนาะของหน้า 16 นะคะ ค้างข้อ 2 ข้อ 3 เดี๋ยวครูจะเก็บแบบฝึกมาตรวจด้วยนะ ถ้าสิ้นเดือนนี้ แล้วข้างล่างข้อ 2 กับข้อ 4 ที่ครูยังไม่ทำให้ ข้อที่เหลืออีก 4 ข้อนั้นถือว่าเช็คไปในตัวได้คะแนนฟรีๆไปละ โอเคเนาะ อ่ะ เรียบร้อยนี่คือทุกอย่างของวันนี้นะคะ
ขอบคุณครับ